เธอซ่อนความลับนี้มานานกว่า10 ปี แต่วันที่แม่สามีรู้ความจริงทุกอย่างก็พังลงในพริบตา ค่ำวันหนึ่งบ้านหลังเล็กในหมู่บ้านเงียบสงัดแม่สามีนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หน้าบ้านสายตาเหม่อมองออกไปยังถนนที่ไม่มีผู้คนเธอรู้สึกได้ว่าช่วงหลังๆลูกสะใภ้ของเธอ มินตรา มีบางอย่างแปลกไปจากเดิมหญิงสาวที่เคยยิ้มแย้มกลับดูเศร้าพูดน้อยและหลบสายตาอยู่เสมอ มินตรา ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า แม่สามีถามเสียงเบาในวันหนึ่งที่ทั้งคู่กำลังจัดโต๊ะอาหาร มินตราสะดุ้งเล็กน้อยก่อนยิ้มฝืนไม่เป็นไรค่ะแม่แค่เหนื่อยนิดหน่อย แต่รอยยิ้มนั้นกลับซ่อนความเจ็บปวดลึกๆไว้จนคนมองสัมผัสได้ หลายคืนถัดมาแม่สามีได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆจากห้องของมินตราเธอลุกขึ้นจากเตียงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ประตูเสียงสะอื้นนั้นชัดเจนขึ้นทำไม เขาต้องทำแบบนี้กับฉัน เสียงมินตราพูดสั่นเครือราวกับหัวใจแตกสลาย แม่สามีรีบถอยกลับไปเธอไม่อยากเชื่อว่าลูกชายของตนธันวาจะทำให้ภรรยาต้องร้องไห้ทุกคืนเธอพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด แต่เช้าวันต่อมา ความจริงกลับเริ่มเปิดเผยทีละน้อย มินตราออกไปทำงานเช่นทุกวันทิ้งโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะในห้องครัวเสียงข้อความแจ้งเตือนดังขึ้นหลายครั้งแม่สามีลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และสิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ในหน้าจอมีข้อความจากผู้หญิงคนหนึ่งส่งถึงธันวา ลูกชายของเธอ เต็มไปด้วยคำพูดหวานลึกซึ้งที่ไม่มีภรรยาคนไหนควรเห็นคืนนี้เหมือนเดิมหน้าที่เดิม แม่สามีมือสั่นน้ำตาเริ่มคลอเบ้าเธอไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกชายที่เธอเลี้ยงด้วยความรักกลับทำร้ายผู้หญิงที่ซื่อสัตย์อย่างมินตราเช่นนี้ คืนนั้นแม่สามีไม่หลับเลยแม้แต่วินาทีเดียวเธอนั่งมองรูปครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนังน้ำตาไหลอย่างไม่รู้ตัวภาพรอยยิ้มในวันแต่งงานของทั้งคู่ยังชัดเจนอยู่ในหัว แต่ตอนนี้ทุกอย่างพังทลายลงตรงหน้า เช้าวันถัดมามินตรากลับมาพร้อมดอกไม้ในมือ เธอซื้อมาฝากแม่สามี แม่คะดอกมะลิหอมมากเลยค่ะหนูเห็นแล้วนึกถึงแม่ แม่สามีรับมาเงียบๆแล้วกุมมือมินตราแน่นลูก ถ้าวันหนึ่งแม่รู้ความจริงบางอย่างแม่จะยังรักลูกเหมือนเดิมได้ไหม มินตราชะงักใบหน้าเธอซีดเผือดดวงตาเริ่มแดงรื้น แม่รู้แล้วใช่ไหมคะ มินตราก้มหน้าลงทันทีน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มเธอพยายามจะพูดแต่เสียงสั่นจนแทบเปล่งออกมาไม่ได้ แม่ หนูขอโทษค่ะหนูไม่อยากให้แม่รู้แบบนี้เลย แม่สามีนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนถามเสียงแผ่วลูก แม่รู้เรื่องของธันวาแล้วเขาทำแบบนั้นจริงหรือ มินตรากัดริมฝีปากแน่นเธอส่ายหน้าเบาๆ ใช่ค่ะ เขามีคนอื่นหนูพยายามจะไม่พูดพยายามจะทนเพราะไม่อยากให้แม่เสียใจหนูรู้ว่าแม่รักเขามาก แม่สามีหลับตาแน่นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวลูกเอ๋ย แม่ไม่รู้เลยว่าเจ้าต้องอยู่กับความเจ็บปวดขนาดนี้ทุกวัน เธอยื่นมือมากุมมือมินตราไว้แม่ผิดเองที่เลี้ยงลูกชายให้เห็นแก่ตัวแบบนั้น มินตรารีบส่ายหน้าอย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะแม่ไม่ได้ผิดทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของเขาหนูแค่ไม่อยากให้แม่รู้เพราะกลัวแม่จะเกลียดหนู แม่สามีกอดมินตราไว้แน่น ไม่มีทางที่แม่จะเกลียดลูกได้เลยมินตรา ตั้งแต่วันที่ลูกเข้ามาในบ้านหลังนี้แม่ก็รักลูกเหมือนลูกแท้ๆแล้ว ทั้งคู่ร้องไห้อยู่ในอ้อมกอดกันนานเสียงสะอื้นดังเบาๆไปทั่วห้องเหมือนความเงียบที่ยาวนานกำลังแตกออกจากกัน เย็นวันนั้นธันวากลับมาบ้านเห็นแม่และภรรยานั่งอยู่ด้วยกันเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกไปความเงียบเย็นเยียบจนใจสั่น แม่ มีอะไรกันหรือเปล่าครับ เขาถามเสียงเบา แม่หันมาช้าๆดวงตาแดงช้ำแต่มั่นคงธันวาแม่อยากถามแค่คำเดียว ลูกเคยรักมินตราบ้างไหม ธันวาชะงักหน้าเขาซีดเผือดมือเย็นเฉียบเขามองภรรยาที่นั่งน้ำตาไหลอยู่ข้างๆแล้วพูดไม่ออก แม่รู้ทุกอย่างแล้วเสียงแม่ดังขึ้นข้อความในโทรศัพท์แม่เห็นหมดแล้ว ลูกทำแบบนี้ได้ยังไงกับผู้หญิงที่รักลูกหมดหัวใจ ธันวาก้มหน้าเงียบเสียงสั่นแม่ครับผมผิดเองผมแค่หลงผิด แม่ลุกขึ้นยืนดวงตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง ลูกไม่ได้แค่หลงผิด ลูกทำลายหัวใจของคนสองคนทั้งภรรยาและแม่ของลูกเอง น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้งมินตราลุกขึ้นเธอพูดทั้งน้ำตาไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วข้าหนูจะไปเองหนูไม่อยากให้แม่ต้องทุกข์เพราะหนู แม่คว้ามือเธอไว้อย่าไปเลยลูก อย่าให้ความผิดของเขามาทำลายชีวิตลูก แต่ในดวงตาของมินตรามีเพียงความว่างเปล่าแม่ บางครั้งความรักก็ไม่พอที่จะรักษาใจคนได้หนูเหนื่อยแล้วจริงๆค่ะ มินตราเดินไปเก็บกระเป๋าช้าๆเสียงซิปกระเป๋าดังเบาๆแต่กลับดังราวกับฟ้าผ่าในหัวใจของแม่สามี มินตรา ลูกจะไปไหน แม่ถามทั้งน้ำตา หญิงสาวหันกลับมายิ้มจางๆ หนูอยากไปอยู่ที่สงบสงบสักพักแค่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่หนูไม่โกรธใครแล้วนะคะแค่ไม่อยากอยู่ในที่ที่ทำให้หนูเจ็บอีกต่อไป แม่สามีเดินเข้ามากอดเธอแน่น ลูกคือครอบครัวของแม่นะอย่าคิดว่าตัวเองอยู่ลำพังแม่จะอยู่ตรงนี้เสมอ มินตรากอดตอบร่างบางสั่นเทาขอบคุณนะคะแม่ แม่คือสิ่งเดียวที่ทำให้หนูยังยิ้มได้ในบ้านหลังนี้ เธอวางกระเป๋าไว้ตรงหน้าประตูแล้ว หันกลับไปมองรูปแต่งงานของตัวเองกับธันวาที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพในกรอบยังคงเป็นรอยยิ้มของวันนั้น แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เจ็บปวด ธันวายืนอยู่ไม่ไกลเขามองภรรยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจมินตรา ผมขอโทษผมอยากแก้ไขทุกอย่าง หญิงสาวส่ายหน้าเบาๆ บางสิ่งเมื่อแตกแล้วมันไม่อาจกลับมาเหมือนเดิมได้อีก เหมือนหัวใจของหนูตอนนี้ เธอเดินออกจากบ้านช้าๆลมยามเย็นพัดผ่านเสียงใบไม้ไหวคล้ายเสียงร่ำไห้ของโชคชะตา แม่สามีมองตามลูกสะใภ้ที่เดินหายไปในความมืดน้ำตาเธอไหลไม่ขาดสาย ในใจของเธอมีเพียงคำเดียวที่วงเวียน ถ้าแม่รู้เร็วกว่านี้ ลูกคงไม่ต้องเจ็บขนาดนี้ หลังจากวันนั้นบ้านหลังเดิมกลายเป็นที่ว่างเปล่าธันวานั่งเงียบอยู่ในห้องคนเดียวทุกคืนเสียงหัวเราะที่เคยมีจากมินตรา หลายเดือนผ่านไปแม่สามีเริ่มออกไปวัดทุกเช้าเธอจุดธูปอธิษฐาน ขอให้มินตรามีความสุขไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน จนวันหนึ่งจดหมายฉบับหนึ่งถูกส่งมาถึงหน้าบ้าน บนซองจ่าหน้าด้วยลายมือที่คุ้นตา ถึงคุณแม่ที่หนูรักมากที่สุดในโลก มือของแม่สามีสั่นเทาเธอค่อยๆเปิดจดหมายออกเสียงกระดาษขยับเบาๆแต่ในใจของเธอกลับเต้นแรงราวจะระเบิด แม่คะหนูอยู่ดีค่ะที่นี่อากาศดีมากหนูเริ่มทำงานใหม่และได้เรียนรู้ที่จะยิ้มอีกครั้งขอบคุณนะคะที่แม่ไม่เคยโทษหนูหนูสัญญาว่าวันหนึ่งหนูจะกลับไปกอดแม่อีกครั้ง น้ำตาแม่สามีไหลอาบแก้มแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจเธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าลูกเอ๋ยแม่จะรอวันนั้นวันที่เราจะได้กอดกันอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไปธันวายังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดิม บ้านที่เต็มไปด้วยความเงียบ และความว่างเปล่าเสียงของมินตราเสียงหัวเราะในครัวเสียงกาน้ำชาที่เคยเดือดพร้อมกลิ่นชาไทยหอมๆทุกเช้า ทุกอย่างเหลือเพียงความทรงจำ เขาเริ่มรู้แล้วว่าความผิดที่ตัวเองทำไว้มันไม่ได้ทำลายแค่หัวใจของภรรยา แต่มันยังทำลายความไว้ใจของแม่และความสงบของทั้งบ้าน คืนหนึ่งเขานั่งมองรูปแต่งงานของตัวเองอีกครั้งมือสั่นเบาๆก่อนจะตัดสินใจลุกขึ้น ผมจะตามหาเธอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เขาเริ่มออกตามหามินตรา ไปตามที่ทำงานเก่าโทรถามเพื่อนๆของเธอทุกคนเพียงส่ายหน้า เธอย้ายไปต่างจังหวัดแล้วไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าอยู่ที่ไหน ธันวาไม่ยอมแพ้เขาขับรถไปทั่วภาคเหนือภาคกลางผ่านหมู่บ้านเล็กๆหลายแห่งจนในที่สุดเขาก็มาถึงวัดเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองเงียบสงบที่ชื่อว่าวัดโพทอง ตรงม้านั่งใต้ต้นโพเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังให้อาหารแมวหน้าเธอดูผ่องใสขึ้นมากกว่าที่จำได้แต่แววตายังคงเศร้าและลึกเหมือนเดิม ใช่ เธอคือมินตรา ธันวาชะงักหัวใจเต้นแรงเขาเดินเข้าไปช้าๆมินตรา หญิงสาวเงยหน้าขึ้นสบตาเขาเพียงครู่เดียวก่อนเบือนสายตาหนีคุณมาทำไม ธันวานิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงแผ่วผมอยากขอโอกาส อยากขอโทษไม่ใช่แค่คำพูดแต่ด้วยการกระทำผมอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ มินตราหัวเราะเบาๆ แต่ในเสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความปวดร้าว คุณรู้ไหมตอนที่ฉันร้องไห้ทุกคืนฉันเคยภาวนาให้คุณมาพูดแบบนี้ แต่ตอนนั้นคุณไม่อยู่ ธันวาก้มหน้าน้ำตาคลอผมรู้ ผมโง่ผมเห็นค่าของคุณช้าไป หญิงสาวยิ้มบางๆ บางครั้ง การจากลาอาจเป็นการให้อภัยที่ดีที่สุด เพราะมันทำให้เราทั้งคู่ได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน เธอลุกขึ้นหยิบถุงอาหารแมวที่เหลือส่งให้เขาช่วยฉันให้อาหารพวกมันหน่อย อย่าให้พวกมันหิวเหมือนหัวใจของเราในวันนั้นเลย ธันวารับถุงมาด้วยมือที่สั่นเขานั่งลงข้างเธอโดยไม่พูดอะไรมีเพียงเสียงแมวที่กินอาหารเบาๆกับเสียงลมที่พัดผ่านใบโพเสียงนั้นอ่อนโยนราวกับกำลังปลอบหัวใจของคนทั้งคู่ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงพวกเขาไม่ได้พูดอะไรกันอีกเลย แต่ในความเงียบมีบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป ไม่ใช่การกลับมารักเหมือนเดิมแต่เป็นการให้อภัยที่แท้จริง หลายสัปดาห์ต่อมาธันวากลับมาบ้านพร้อมจดหมายฉบับหนึ่งในมือ เขาวางไว้บนโต๊ะของแม่ แม่ครับผมเจอมินตราแล้ว เธอสบายดีครับเราคงไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เธอสอนผมให้รู้จักคำว่ารักและให้อภัยขอบคุณที่แม่ไม่เคยเลิกเชื่อว่าผมจะเปลี่ยนได้ แม่สามีอ่านข้อความนั้นช้าๆน้ำตาไหลออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความหวังเธอมองรูปครอบครัวบนผนังยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพึมพำเบาๆ บางครั้งความลับไม่ได้ทำลายชีวิตเรา แต่มันเปิดเผยความจริงที่ทำให้เรารู้ว่าใครคือคนที่เราควรรักให้มากที่สุด ลมเย็นพัดผ่านม่านหน้าต่างเสียงระฆังวัดดังแผ่วๆอยู่ไกลๆและในใจของแม่ ทุกอย่างกลับมาสงบอีกครั้งหัวใจแตกสลายหลายปีผ่านไป บ้านหลังเดิมของแม่สามีตอนนี้เงียบสงบและอบอุ่นกว่าเดิมต้นมะลิที่มินตราเคยปลูกไว้หน้าบ้านเติบโตสูงและออกดอกขาวสะพรั่งกลิ่นหอมลอยอบอวลทั่วลานบ้านทุกเช้า แม่สามีนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นแห่งกาลเวลาแต่แววตายังอบอุ่นเหมือนเดิม เธอยังคงรดน้ำต้นมะลิทุกวันเหมือนเดิม เพราะมันทำให้เธอนึกถึงลูกสะใภ้ที่เคยอยู่ข้างๆ วันหนึ่งเสียงรถคันหนึ่งดังมาจากหน้าบ้านเธอเงยหน้าขึ้นมองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งก้าวลงจากรถช้าๆ หญิงสาวคนนั้นสวมชุดเรียบง่ายแต่รอยยิ้มของเธอกลับอ่อนโยนและคุ้นตาเหลือเกิน แม่สามีหียีตาพอเห็นชัดก็ถึงกับอึ้งไปมินตรา ลูกจริงๆเหรอ มินตรายิ้มน้ำตาเริ่มใช่ค่ะแม่ หนูกลับมาแล้ว ทั้งสองคนรีบเดินเข้าหากันก่อนโผเข้ากอดแน่นร่างของแม่สามีสั่นเทาแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความอุ่นที่ไม่ได้รู้สึกมานาน ลูกอยู่ที่ไหนมาตลอด แม่คิดถึงลูกทุกวันเลย มินตรายิ้มทั้งน้ำตาหนูอยู่เชียงใหม่ค่ะหนูเปิดร้านกาแฟเล็กๆกับเพื่อนๆทุกเช้าเวลารดน้ำต้นไม้หนูจะนึกถึงแม่เสมอ แม่หัวเราะเบาๆแม่ก็รดน้ำต้นมะลิทุกวันเพราะกลิ่นมันทำให้แม่รู้สึกเหมือนลูกยังอยู่ข้างๆทั้งคู่หัวเราะทั้งน้ำตามินตรากุมมือแม่ไว้แน่นแม่ยังเหมือนเดิมเลยนะคะยังใจดีเหมือนเดิมแม่มองลูกสะใภ้ด้วยสายตาอ่อนโยนลูกต่างหากที่โตขึ้นเข้มแข็งขึ้นเยอะเลยนะแม่ภูมิใจในตัวลูกมากมินตราพยักหน้าหนูเรียนรู้แล้วค่ะว่าความเจ็บปวดไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปถ้าเราเรียนรู้ที่จะให้อภัยแม่ยิ้มใช่ลูกการให้อภัยคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตทั้งสองคนเดินเข้าบ้านด้วยกันแม่ต้มน้ำชากลิ่นชามกรุ่นลอยไปทั่วห้องมินตราช่วยจัดถ้วยชาเหมือนวันเก่าๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแม่คะมินตราพูดเสียงเบาถ้าได้เริ่มต้นใหม่หนูอยากให้แม่รู้ว่าหนูยังรักที่นี่เหมือนเดิมรักแม่เหมือนเดิม แม่สามีกุมมือเธอไว้แน่นแล้วแม่ก็จะรักลูกเหมือนเดิมไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปไกลแค่ไหนทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆแม่หันไปเปิดธันวายืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าเต็มไปด้วยรอยสำนึกและความเงียบงันเขาก้มศีรษะแม่ครับผมขอแค่ได้ทักทายเธอสักครั้ง สายตาของเขามองไปที่มินตราไม่ใช่ด้วยความคาดหวังแต่ด้วยความเคารพมินตรามองเขาเธอยิ้มบางๆสวัสดีค่ะคุณธันวาดีใจนะคะที่คุณดูดีขึ้นธันวาพยักหน้าผมเปลี่ยนงานแล้วครับตอนนี้ช่วยงานที่วัดแม่บอกว่าผมควรเริ่มทำสิ่งดีๆแทนสิ่งที่เคยทำพลาดบรรยากาศเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่แม่จะพูดขึ้นดีแล้วลูกอดีตคือบทเรียนปัจจุบันคือโอกาสมินตรายิ้มอย่างอบอุ่นเราให้อภัยกันแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแสงแดดยามเย็นสาดเข้ามาทางหน้าต่างกระทบกับรูปถ่ายเก่าๆบนผนังที่มีรอยร้าวเล็กๆแต่ยังแขวนอยู่มั่นคง เหมือนหัวใจของพวกเขาที่เคยแตกร้าวแต่กลับยืนหยัดด้วยความรักและการให้อภัยเสียงนกร้องเบาๆจากต้นมะลิหน้าบ้านลมพัดกลิ่นหอมเข้ามาในห้องอีกครั้งเมืองเชียงใหม่ยามเช้าเต็มไปด้วยหมอกบางๆและกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นจากร้านเล็กๆที่ชื่อว่ามะลิคาเฟ่ป้ายไม้หน้าร้านเขียนด้วยลายมือเรียบง่ายพร้อมดอกมะลิแห้งที่มินตราติดไว้ทุกวันเพื่อระลึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอรักเหมือนแม่แท้ๆภายในร้านตกแต่งด้วยโทนอบอุ่นเสียงเพลงเบาๆคลออยู่ในอากาศลูกค้าหลายคนเข้ามานั่งจิบกาแฟยามเช้าและในมุมเล็กๆใกล้หน้าต่างมินตรานั่งอยู่พร้อมรอยยิ้มสงบเธอสวมผ้ากันเปื้อนสีครีมผมถูกรวบเรียบร้อยดวงตาของเธอยังคงอ่อนโยนเหมือนเดิมแต่ลึกขึ้นเติบโตขึ้น ข้างๆเธอมีเด็กหญิงตัวน้อยอายุราว4 ขวบกำลังวาดรูปด้วยสีเทียน แม่มินตราหนูวาดแม่กับยายมะลินะคะ เด็กหญิงพูดพร้อมชูภาพให้ดู เป็นภาพผู้หญิงสองคนยืนจับมือกันใต้ต้นมะลิ มินตรายิ้มดวงตาเริ่มพร่าซึมเก่งจังเลยลูก วาดได้สวยมาก ใช่ เด็กหญิงคนนั้นคือมะลิลูกบุญธรรมที่มินตรารับมาเลี้ยงหลังจากเธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธออยากมอบความรักให้เด็กคนหนึ่งที่ไม่มีใครเหมือนที่แม่สามีเคยมอบความรักให้เธอ ในทุกเช้ามินตราจะส่งกาแฟกล่องหนึ่งไปที่บ้านเก่าในกรุงเทพพร้อมจดหมายสั้นๆว่า แม่คะหนูคิดถึงนะคะดอกมะลิที่ร้านบานแล้วค่ะหอมเหมือนเดิมเลย แม่สามีที่ตอนนี้สุขภาพอ่อนแรงลงเล็กน้อยมักจะเปิดอ่านจดหมายเหล่านั้นด้วยรอยยิ้มทุกครั้ง เธอตั้งกรอบรูปของมินตราและหลานสาวไว้บนโต๊ะข้างเตียง ลูกของแม่มีความสุขแค่นี้แม่ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว วันหนึ่งมินตราได้รับโทรศัพท์จากกรุงเทพ เสียงปลายสายคือหมอจากโรงพยาบาล คุณมินตรา คุณแม่ไม่สบายมากอยากเจอคุณเป็นครั้งสุดท้ายครับ หัวใจของมินตราหยุดเต้นไปชั่วขณะน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเธอรีบเก็บของขับรถกลับกรุงเทพทันที เมื่อถึงโรงพยาบาลห้องพักคนไข้เงียบสงบแม่สามีนอนอยู่บนเตียงสีขาวดวงตาอ่อนแรงแต่ยังยิ้มอยู่ มินตรา ลูกมาแล้วเหรอเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น มินตรากุมมือแม่ไว้แน่น แม่หนูกลับมาแล้วนะคะอย่าหลับนะคะ แม่ยิ้มแม่ไม่ได้จะไปไหนแค่ร่างกายมันอ่อนแรง แต่หัวใจของแม่ยังอยู่กับลูกเสมอ น้ำตาไหลพรากมินตราซบลงกับมือแม่ หนูรักแม่นะคะขอบคุณที่รักหนูมาตลอด แม่มองเธอด้วยรอยยิ้มสุดท้าย ลูกทำให้แม่รู้ว่าความเป็นแม่ ไม่จำเป็นต้องเกิดจากเลือดเดียวกันแต่อยู่ที่หัวใจ มือของแม่ค่อยๆคลายออกเสียงเครื่องวัดชีพจรแผ่วเบาลง มินตรากอดแม่ไว้แน่นร้องไห้จนเสียงสั่นแม่ หนูจะดูแลต้นมะลิให้เหมือนเดิมนะคะ หลายเดือนหลังจากนั้นมินตราปลูกต้นมะลิอีกต้นไว้หน้าร้าน ข้างต้นเดิม เธอสอนลูกสาวตัวน้อยรดน้ำทุกเช้าพร้อมพูดคำเดิมซ้ำๆว่า ดอกมะลิ คือกลิ่นของความรักที่ไม่มีวันตาย เย็นวันหนึ่งหลังฝนตก สายลมอ่อนๆพัดกลิ่นดอกมะลิให้ลอยฟุ้งทั่วร้านมะลิคาเฟ่อีกครั้ง มินตรายืนอยู่หน้าร้านมองต้นมะลิที่ตอนนี้ออกดอกเต็มต้นดอกสีขาวบริสุทธิ์สะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็นเธอเอื้อมมือสัมผัสดอกหนึ่งเบาๆแล้วหลับตา เสียงของแม่สามียังคงดังอยู่ในใจ ความรักไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นใคร แต่อยู่ที่ว่าเราทำให้ใครรู้สึกว่าเขามีค่าแค่ไหน ข้างหลังมีเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งเข้ามาแม่มินตรา ยายมะลิมาหาหนูหรือยังคะ มินตราหัวเราะเบาๆแล้วก้มลงอุ้มลูกสาว ยายมะลิอยู่ในหัวใจของเราทั้งคู่ไงลูก เด็กน้อยยิ้มกว้างเกื้อมือจับหน้าอกตัวเองอยู่ตรงนี้เหรอคะ ใช่จ้าอยู่ตรงนี้เลย ทั้งสองยืนมองดอกมะลิที่แกว่งเบาๆตามแรงลมเสียงหัวเราะของเด็กหญิงผสมกับเสียงลมเสียงระฆังลมที่แม่เคยห้อยไว้ยังคงดังแผ่วๆ มินตราหันไปมองป้ายไม้ที่แม่เคยช่วยทำไว้ ตัวอักษรเดิมยังคงชัดเจนมะลิคาเฟ่ ใต้ป้ายนั้นมินตราแอบเพิ่มข้อความเล็กๆ ด้วยมือของเธอเองว่า เพื่อแม่ ผู้สอนให้ฉันเข้าใจว่าความรักแท้ไม่ต้องการคำอธิบาย ค่ำนั้นร้านมะลิเต็มไปด้วยแสงเทียนนับสิบดอกมะลิถูกวางไว้ตามโต๊ะ ลูกค้าหลายคนมานั่งเงียบๆฟังเสียงเพลงบรรเลงคลอไปกับฝนที่ตกปรอยๆ บนผนังร้านมินตราแขวนภาพขาวดำใบหนึ่ง เป็นภาพเธอกับแม่สามีในวันเปิดร้านครั้งแรก ใต้ภาพมีข้อความสั้นๆ เขียนไว้ว่า เธอจากไปแล้ว แต่ความรักของเธอยังอยู่ทุกที่ที่มีดอกมะลิบาน ดอกไม้บาน มินตรายืนมองภาพนั้นน้ำตาคลอแต่ยิ้มออกมา เธอรู้แล้วว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแค่มีความรักที่จริงใจก็เพียงพอ กล้องค่อยๆ แพนออกจากร้านมะลิคาเฟ่ แสงเย็นของวันสุดท้ายค่อยๆ ละลายเข้ากับท้องฟ้า และกลิ่นหอมของมะลิก็ยังคงอยู่ เหมือนความรักของแม่ที่ไม่มีวันจางหายพระจันทร์เสี้ยว จบบริบูรณ์ หลังจากค่ำคืนนั้นผ่านไปมินตรายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายในเชียงใหม่ แต่หัวใจของเธอไม่เคยว่างเปล่าอีกเลย เพราะทุกครั้งที่เธอเดินผ่านต้นมะลิเธอจะได้ยินเสียงของแม่สามีลอยมากับสายลมเบาๆเหมือนกำลังพูดว่า ลูกเอ๋ย อย่ากลัวที่จะให้อภัย เพราะการให้อภัยคือหนทางเดียว ที่จะทำให้หัวใจเป็นอิสระ วันหนึ่งเด็กหญิงมะลิ ลูกสาวของมินตรา วิ่งเข้ามาหาแม่พร้อมถือกระดาษในมือ แม่คะหนูเขียนจดหมายถึงยายมะลิได้ไหม มินตรายิ้มได้สิลูกเขียนเลยนะแม่จะส่งให้ยายผ่านลมมะลิเอง เด็กหญิงเริ่มเขียนอย่างตั้งใจ ตัวหนังสือโยเยแต่เต็มไปด้วยความรัก ยายมะลิหนูอยากให้ยายรู้ว่าหนูจะดูแลแม่มินตราแทนยายนะคะหนูจะทำให้ยายยิ้มจากบนฟ้า เมื่อเขียนเสร็จมินตราพับจดหมายวางไว้ใต้ต้นมะลิแล้วจุดเทียนเล่มเล็กๆ แสงเทียนนั้นไหวระยับท่ามกลางลมอ่อนๆกลีบดอกมะลิหล่นลงมาช้าๆราวกับคำตอบจากสวรรค์ คืนนั้นมินตรานั่งมองดวงดาว เธอพูดเบาๆกับลมว่า แม่คะ หนูให้อภัยทุกอย่างแล้วหนูไม่โกรธใครอีกเลยหนูจะใช้ชีวิตต่อไปด้วยหัวใจที่แม่ให้ไว้ เสียงลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อยใบมะลิไหวตามจังหวะ เหมือนมีใครบางคนยิ้มอยู่ในนั้น ภาพตัดไปที่เช้าของวันใหม่ ร้านมะลิคาเฟ่ยังคงเปิดตามปกติ ลูกค้าแน่นร้านเสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้ง และที่มุมหนึ่งของร้านมินตราวางกรอบรูปใหม่ เป็นภาพเธอกับลูกสาวยืนใต้ต้นมะลิ ใต้ภาพนั้นมีข้อความสั้นๆ ที่เธอเขียนไว้เองว่า แม่จากไปแล้ว แต่ความรักของแม่กลายเป็นแสงสว่างให้ฉันเดินต่อไปดวงอาทิตย์พร้อมก้อนเมฆขนาดเล็ก กล้องค่อยๆ ถอยออกเห็นท้องฟ้ายามเช้าที่สดใส แสงแดดลอดผ่านใบมะลิ ดอกสีขาวสั่นไหวราวกับกำลังยิ้ม เสียงสุดท้ายที่แผ่วเบาลอยมาตามลม หลายปีหลังจากร้านมะลิคาเฟ่กลายเป็นที่รู้จักในเชียงใหม่เรื่องราวของหญิงสาวที่ดูแลแม่สามีจนวาระสุดท้ายเริ่มแพร่กระจายออกไปบนโซเชียลผู้คนแชร์เรื่องนี้กันอย่างกว้างขวางพร้อมข้อความว่า นี่คือเรื่องราวของความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลก ความรักระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้ วันหนึ่งรายการโทรทัศน์ท้องถิ่นได้มาติดต่อมินตราเพื่อขอสัมภาษณ์เธอในฐานะผู้หญิงธรรมดาที่เปลี่ยนความเกลียดชังให้กลายเป็นความรัก ตอนแรกเธอลังเลไม่อยากให้ชีวิตกลายเป็นข่าว แต่เมื่อเธอนึกถึงคำของแม่เธอก็ยิ้มและตอบตกลง ในวันสัมภาษณ์ทีมงานตั้งกล้องไว้ที่หน้าร้านกลิ่นมะลิหอมไปทั่วบรรยากาศมินตรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ดวงตาเต็มไปด้วยแววสงบ ผู้สื่อข่าวถามว่า คุณมินตราเสียใจไหมที่วันหนึ่งเคยเกลียดแม่สามีของตัวเอง เธอยิ้มบางๆแล้วตอบว่า ไม่คะ เพราะถ้าหนูไม่เคยเกลียดหนูก็คงไม่รู้ว่าการให้อภัยมันมีค่าขนาดไหน กล้องจับภาพดวงตาของเธอที่เริ่มมีน้ำตา เธอพูดต่อเบาๆ แม่เคยบอกหนูว่าความรักไม่ต้องพูดดังๆ แค่ทำให้คนที่เรารักยิ้มได้เท่านั้นก็พอแล้ว หลังจากรายการนั้นออกอากาศร้านมะลิคาเฟ่มีลูกค้ามากขึ้นทุกวันแต่สิ่งที่มินตรารู้สึกดีใจที่สุดไม่ใช่ยอดขาย แต่คือจดหมายจากผู้หญิงทั่วประเทศที่ส่งมาหาเธอ บางคนเขียนว่า หนูเกลียดแม่สามีมากแต่หลังจากดูเรื่องของพี่หนูเริ่มลองเปิดใจดูอีกครั้ง อีกฉบับหนึ่งเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า แม่ผัวของฉันป่วยหนัก ฉันกำลังจะทิ้งเธอไว้คนเดียวแต่พอได้ดูเรื่องของคุณฉันกลับไปกอดแม่คืนนั้นเลย มินตราอ่านทุกฉบับด้วยน้ำตาเธอรู้แล้วว่า เรื่องราวของแม่ไม่ได้จบลงแค่ที่เธอกับลูก แต่มันกำลังเปลี่ยนหัวใจของผู้คนทั่วประเทศ ทุกคืนก่อนปิดร้านมินตราจะจุดเทียนเล็กๆไว้ใต้ต้นมะลิ แล้วพูดเบาๆกับดอกไม้สีขาวที่บานอยู่เสมอว่า แม่คะ ตอนนี้เรื่องของเรากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นแล้วนะ แสงเทียนนั้นสะท้อนในดวงตาเธอเหมือนประกายดาว ลมเย็นพัดผ่านเสียงระฆังลมดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเสียงของแม่ตอบกลับมา แม่ไม่ได้จากไปไหนเลยลูก เพราะความรักของแม่ยังเบ่งบานในหัวใจของคนทั้งโลกดอกไม้บาน กล้องค่อยๆละออกจากร้านมะลิคาเฟ่ แสงไฟยามค่ำคืนค่อยๆจางหายเหลือเพียงกลิ่นมะลิที่ลอยอยู่ในอากาศ และเสียงหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังคงเต้นด้วยความรักไม่รู้จบตาลายวันฝนตกหนักในเชียงใหม่ เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีของมะลิคาเฟ่ดังเป็นจังหวะ มินตรากำลังเก็บโต๊ะหลังจากลูกค้ากลุ่มสุดท้ายกลับไปเธอเงยหน้ามองฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆฝนพร้อมรอยยิ้มบางๆ ที่ผนังร้านมีโปสการ์ดหลายร้อยใบจากผู้คนทั่วประเทศ ทุกใบเขียนถึงเธอ บางคนบอกว่าขอโทษแม่ บางคนบอกว่าเริ่มเข้าใจคำว่ารักอีกครั้ง เธอมองโปสการ์ดพวกนั้นแล้วกระซิบเบาๆว่า แม่ เราทำสำเร็จแล้วนะ ทันใดนั้นเด็กหญิงมะลิ ที่ตอนนี้โตขึ้นเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ 12 ปี เดินเข้ามาพร้อมถือดอกมะลิช่อหนึ่งในมือ แม่คะหนูเอาดอกมะลิจากต้นที่แม่ปลูกไว้มาให้ยายค่ะ มินตรารับดอกมะลิมาวางไว้ตรงกรอบรูปของแม่สามีแล้วหลับตา ภาพความทรงจำย้อนกลับมา วันที่แม่เคยจับมือเธอบอกว่าลูกคือของขวัญของแม่ เธอเปิดตาขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่สงบและอบอุ่น มะลิลูกจำไว้นะความรักแท้จริงไม่ใช่แค่การได้อยู่ด้วยกันแต่คือการอยู่ในหัวใจของกันและกัน แม้ในวันที่จากลา เด็กหญิงยิ้มพร้อมตอบว่าหนูจะจำไว้ค่ะแม่มินตรา เสียงฝนค่อยๆเบาลงแสงอาทิตย์เริ่มลอดผ่านก้อนเมฆ กลิ่นมะลิหอมลอยคลุ้งไปทั่วร้าน กลิ่นเดียวกับวันแรกที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ข้างร้านมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในร่มเขามองร้านมะลิด้วยสายตาเศร้าและคิดถึง เขาคืออาทรลูกชายของแม่สามีและอดีตสามีของมินตรา หลังจากแม่จากไปเขาออกเดินทางต่างประเทศนานหลายปี วันนี้เขากลับมาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำขอโทษ มินตราเดินออกมาหน้าร้านทั้งสองสบตากัน ไม่มีคำพูดใดๆ มีเพียงสายตาที่บอกทุกอย่าง ฝนหยุดตกดอกมะลิกลีบหนึ่งร่วงลงระหว่างพวกเขา อาทรพูดเสียงสั่นแม่คงภูมิใจในเธอมาก มินตรา เธอยิ้มตอบเบาๆ และแม่ก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอค่ะในทุกลมหายใจของเรา ทั้งคู่เงียบไปครู่หนึ่งแล้วมินตรายื่นดอกมะลิให้เขา นี่จากแม่คะ อาทรรับไว้น้ำตาเอ่อขึ้นทันที เขามองดอกไม้ในมือ สีขาวบริสุทธิ์สั่นไหวเบาๆตามแรงลม เขากระซิบว่าแม่ ผมกลับมาแล้ว เสียงเพลงบรรเลงคลอเบาๆ ภาพสุดท้ายคือครอบครัวเล็กๆ ยืนอยู่ใต้ต้นมะลิ ดอกไม้สีขาวร่วงลงเหมือนหิมะกลางฤดูฝน และบนจอขึ้นข้อความสุดท้ายว่า บางคนจากไปแต่ทิ้งไว้ซึ่งกลิ่นของความรัก ที่ไม่มีวันเลือนหายดอกไม้บาน กล้องแพนออกช้าๆเห็นร้านมะลิคาเฟ่สว่างท่ามกลางฝนพรำ เหมือนหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านความเจ็บปวดจนกลายเป็นแสงแห่งความรักตาลาย หลังจากวันนั้นทุกอย่างในชีวิตของมินตราเปลี่ยนไปตลอดกาล ความลับที่ถูกเปิดเผยทำให้บ้านทั้งหลังพังลงเหมือนเศษแก้วแตกกระจาย แต่ในความแตกสลายนั้นกลับมีบางสิ่งค่อยๆผลิบานขึ้น ความเข้าใจ มินตราย้ายออกจากบ้านใหญ่หลังจากงานศพของแม่สามี เธอไม่ได้นำสิ่งของมีค่าไปเลยนอกจากต้นมะลิที่แม่เคยปลูกไว้ข้างหน้าบ้านเธอขุดมันขึ้นมาอย่างทนุถนอมก่อนจะพาไปปลูกไว้ในร้านกาแฟเล็กๆที่เชียงใหม่ วันเวลาผ่านไปหลายปีร้านมะลิคาเฟ่กลายเป็นที่พักใจของผู้คนมากมาย เธอใช้กลิ่นของมะลิเป็นสัญลักษณ์ กลิ่นแห่งการให้อภัยกลิ่นแห่งความรักที่ไม่มีวันตาย ใครก็ตามที่เข้ามาในร้านจะได้ยินเสียงเพลงเบาๆ และกลิ่นหอมที่อบอวลไม่เคยจาง ทุกเช้ามินตราจะวางแก้วกาแฟไว้ตรงโต๊ะมุมหน้าต่างพร้อมกระซิบเบาๆว่า แม่คะวันนี้ร้านเปิดแล้วนะ แม้แม่จะจากไปนานแล้วแต่ในใจของมินตราแม่ยังอยู่ทุกลมหายใจ เธอไม่เคยลืมวันสุดท้ายที่แม่จับมือเธอไว้ น้ำเสียงนั้นยังชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ลูกเอ๋ย คนเราผิดได้แต่ถ้ารู้จักรักและให้อภัยนั่นแหละคือความดีที่แท้จริง คืนนั้นมินตราร้องไห้จนหลับไปบนตักแม่น้ำตาทั้งสองไหลรวมกันเหมือนหัวใจที่แตกสลายได้เยียวยากันและกัน หลังจากแม่จากไปเธอได้เรียนรู้ว่าการจากลาไม่ใช่จุดจบของความรัก มันคือการเริ่มต้นของความเข้าใจ การให้อภัยตัวเองและการให้อภัยคนอื่น วันหนึ่งในฤดูฝนมินตรานั่งมองต้นมะลิที่กำลังออกดอกเต็มต้น เด็กหญิงมะลิลูกสาวบุญธรรมของเธอเข้ามากอดจากด้านหลังเสียงใสๆดังขึ้นว่า แม่มินตรา หนูฝันเห็นยายมะลิยายยิ้มให้หนูด้วย มินตรายิ้มน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว ยายเขาคงดีใจที่หนูกับแม่ยังอยู่ด้วยกัน และยังรักกันเหมือนเดิม เด็กหญิงถามต่อแม่คะ ยายมะลิอยู่ที่ไหนเหรอคะ มินตราก้มลงแตะหน้าอกลูกเบาๆแล้วตอบว่า อยู่ตรงนี้ลูก อยู่ในหัวใจของเราทั้งคู่ เวลาผ่านไปอีกหลายปีเด็กหญิงมะลิโตขึ้นเธอเริ่มช่วยแม่ทำงานในร้านกาแฟ ในวันครบรอบวันจากของยายมินตรานำรูปแม่ออกมาตั้งบนโต๊ะ มีเทียนดวงหนึ่งและดอกมะลิช่อเล็กวางข้างหน้า เธอหลับตาสูดกลิ่นหอมของมะลิแล้วพูดเบาๆว่า แม่คะหนูไม่โกรธใครอีกแล้วหนูเข้าใจทุกอย่างแล้วค่ะ ทันใดนั้นลมเย็นพัดผ่านเบาๆกลีบดอกมะลิหล่นลงมาช้าๆ เธอเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงดาวแล้วหัวเราะทั้งน้ำตา ในคืนนั้นเธอฝันเห็นแม่ แม่ในชุดผ้าขาวยิ้มอ่อนๆและพูดด้วยเสียงอบอุ่นเหมือนเดิมว่า ลูกทำได้ดีมากแล้วมินตรา แม่ภูมิใจในลูกเหลือเกิน เช้าวันรุ่งขึ้นมินตราตื่นขึ้นพร้อมหัวใจที่สงบอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอเดินไปเปิดร้านเห็นต้นมะลิออกดอกเต็มต้นอีกครั้ง ดอกสีขาวสะอาดหันหน้าเข้าหาแสงอาทิตย์เหมือนกำลังบอกว่าทุกสิ่งที่แม่หวังไว้กำลังเติบโตตามแล้ว ลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านหยุดมองภาพถ่ายที่แขวนอยู่บนผนัง เป็นภาพมินตรากับแม่สามีในวันเปิดร้านครั้งแรกใต้ภาพนั้นมีข้อความที่เธอเขียนด้วยมือว่า เธอจากไปแล้ว แต่ความรักของเธอยังเบ่งบานในทุกลมหายใจของฉัน ลูกค้าคนนั้นยิ้มแล้วพูดเบาๆว่าเรื่องของคุณทำให้ผมอยากกลับไปขอโทษแม่ครับ มินตรายิ้มตอบเบาๆ ขอโทษไม่สายหรอกค่ะถ้าเรายังมีโอกาสพูด หลังจากชายคนนั้นออกจากร้านเธอหันไปมองต้นมะลิอีกครั้ง เธอรู้ดีว่าเรื่องราวของเธอไม่ใช่เพียงความทรงจำของคนคนหนึ่ง แต่มันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนกลับมารักอีกครั้ง ตกเย็นฝนโปรยเบาๆเหมือนทุกครั้งที่แม่ชอบ เธอวางถ้วยชาไว้บนโต๊ะแล้วนั่งมองท้องฟ้าฝนตกกระทบกระจกเป็นเสียงดนตรีอ่อนโยน แม่คะ หนูคิดถึงหน้าเธอกระซิบเบาๆ สายลมพัดผ่านเสียงระฆังลมดังขึ้นอีกครั้ง และในกลิ่นของมะลิที่ลอยมาเธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกอดเธอไว้แน่นจากด้านหลัง มินตรายิ้มหลับตาแล้วพูดเบาๆว่า แม่ไม่ต้องห่วงนะคะหนูจะอยู่ต่อไปอย่างมีความสุข เพื่อแม่ กล้องค่อยๆแพนออกจากร้านมะลิคาเฟ่ เสียงเพลงเบาๆคลอไปพร้อมสายฝน ดอกมะลิบนต้นแกว่งไหวตามแรงลม ราวกับกำลังโบกมือลา ภาพสุดท้ายคือข้อความบนหน้าจอสีขาวเรียบง่ายว่า ความลับที่ทำให้หัวใจแตกสลาย กลับกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่าความรักแท้ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่จริงใจก็พอ